สักเท่าไหร่
อุ้ยระวังโดน red zone นะน่ะ
ส่วนใหญ่เน้น off scene CG บอก
โอ้โห off scene เลยอะ
เน้นแบบเน้น off scene เอาขึ้น kill feed ให้รู้ว่าอ่ะยิงไปปรับมาก็ดูเป็น KOG
วงเอาแล้วนี่ครับเดดบูเอาโดน
ที่
red zone 2 ทีหรือเปล่า
Neo KOG เหมือนกันก็คือแบบ KOG ยุคใหม่จริงๆพอแล้วมีกลาง
โอ้โหเราเสียเดดบูครับ
ทุกอย่าง
airdrop ทับเหรอฮะ
ออสการ์จากเซเวียครับผมพยายามยิงสวนครับเจอแพทแมนยิงกดไปเกราะแตกครับผม
airdrop หล่นทับเหรอครับไม่ใช่ airdrop เรียกหรือเปล่าหรือเป็น airdrop เรียกไม่ทราบครับลาวาบักบริการเติมเพชรในเกม Free Fire ถูกประหยัดปลอดภัยมีบริการเติมเกมอื่นและบัตรเติมเกมต่างๆใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
มาอีกหนึ่งรอบครับ
เกมที่ 3 นะครับผมโอ้โหหน้าเหมือนกันกับเดดบูเลยไหม
มีพูดถึงเหมือนกันนะในซีซั่นนี้คือ ซีซั่นที่แล้วเนี่ยมันจะเป็น
สมกับเป็นฝาแฝดกันจริงๆนะครับ
ทะเลทราย
ครับผม
<laughs> ก็ฝาแฝดมันต้องเหมือนกันใช่ไหม
2 ใน 4 อันนี้เป็นเกาะสวรรค์2ใน
พูดอะไรเนี่ย
4 เท่ากับว่าใน
ครับผมนะเกมที่ 3ครับผมนะเกมแรกที่ 3 เกม 2ที่ 2
ซีซั่นนี้ ทีมที่ทำการบ้านได้ดีหาค่อนข้างได้เปรียบเยอะกว่า
ใช่ครับก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆครับถือว่าเป็น
เกม 3ที่ 1 หรือเปล่า
map original ที่อิ่ยู่กันมานาน
เร มได้ใจ เริ่มได้ใจเริ่มได้ใจนะครับสำหรับ CGGG สู้ๆครับวันนี้
หลายๆทีมเนี่ยก็จะคุ้นเคยกันดีกับด่านนี้ครับ บวกกับคะแนนที่
คะแนนถือว่าเยอะมากนะครับผมนะคะแนนถือว่าเยอะมากๆเลยครับตอนนี้ 30 คะแนนด้วยกันนะ
ปรับเปลี่ยนมาใหม่ด้วยแหละนะครับเป็นการ ช่วยให้มีผู้เล่นเนี่ยกระฉับกระเฉงในการเล่นมากขึ้น
ก็ เราลุ้นครับว่าจะถึง 40 ไหมนะครับผมนะ
ก็คือมันแบบคลาสสิกไปแล้วอ่ะคือหลับตาเดินตอนนี้ผมว่านักกีฬาก็น่าจะรู้แล้วว่าตรงไหนคืออะไรยังไง
คือมาตรฐานกันมองว่า 40 คะแนนต่อ 4เกมเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำได้
ก็หลับตาเดินกันเลยทีเดียว
นะครับผมนะถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำให้ได้นะครับสำหรับ
นะครับมาดูในเรื่องของการลงกันบ้างครับ Delta X และ KOG ยังคงลงเหมือนเดิมเหมือนกับเกมแรกครับแล้ว
4 เกม 40 คะแนนนะเฉลี่ยเกมละ10เนี่ย
ครับ
ก็หลาย ๆทีมตอนนี้ CGGG ด้วยครับผมก็ลง
ถือว่าเป็นเบสิกนะผมถือว่าเป็นพื้นฐานเลย
peak อีกเช่นเคยเรียกได้ว่าเกิน 50% ครับลงที่เดิมหมดครับ
นะครับของทีมที่ต้องไปรอบ Grand Final ต้องทำให้ได้
ฝั่งขวาล่างนี่
ถ้าทำไม่ได้ก็สู้ๆฮะอาจจะมีพลาดบ้างก็ไม่เป็นไร
เงียบ โอ้ใช้คำว่าป่าช้าเลยนะคุณจีน่า
นะครับ
ถูกต้องครับผม
คือเงียบมากครับไม่มีใครลงไปฟาร์มเฟิร์มอะไรเลยครับ
เอาครับแล้วเหมือนทางด้านของเซเลบโดนยิงครับป๊อปเบคอนไทม์ครับ
รู้เลยว่าเนี่ยเกมนี้จะเป็นยังไงเกมแรกเปิดมา
เห็นเลือดเมื่อกี้หายไปครึ่งหนึ่งนะเซเลบไม่รู้ว่าตกต้นไม้หรืออะไรหรือเปล่า
โอ้โห หนังรางวัลออสการ์ดีๆเลยนะคือแบบ
นะครับผม
ไม่ทำอะไรนอกจากบทพูดแบบ คุยกันโอ้โหแบบเหนื่อยมากสุดท้ายมาปุ๊บ
ใช่ครับ
จบแบบปุ้งปังปุ้งปังไคลแม็กซ์จบเฉย
โบบะโบบะโบบะ
สลับกันกับเกมที่ 2เลย
งงจัดเลยครับผม
เกมที่2นี่มาโป๊ะป้าโป๊ะป้าช่วงท้ายนี่มีตึงนิดนึงแล้วก็จบลงไป
คนภาคได้ยินเสียงผมบอกว่า
นั่นเลยฮะ
พูดตามทำไมเนี่ย
สไตล์ที่คนละสไตล์กันเลยผมนึกว่าดูคนละวันกันอยู่ขอโทษ
ขวาคนโล่งเลยสบาย
ต้องมาดูนะเพราะว่าในแบบ
วันนี้บอกเลยว่าวงโคตรเป็นใจ
เกมแรกเนี่ยคือ 13 นาทีกว่าจะได้เปิดเซิร์ฟบัตรครับแล้วเกมนี้
นะครับจะบอกว่าวงเป็นใจก็ไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันอยู่ที่กา
กลับมาสู่ด่านเดิมครับอีกครั้งหนึ่ง
ร move ของเราเว้ย นะครับเหมือนเวลาแบบ
มาดูกันซิว่าจะสามารถทำลายสถิตินะครับ
e v o t แกยึดวง KOG แกได้วงสวยๆอะนะครับมันอยู่ที่การตัดสินใจนะครับผมนะ
การบวกกันในด่านนี้เนี่ย เร็วขึ้น
ยังไงรอดูกันครับผม
จะบอกว่าดวงมีส่วนไหมดวงมีส่วนนะว่าวงจะบีบไปตรงไหนนี่มันคือความสนุกของ
ใช่ครับมาตามรับชมครับผมชอบทีมไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับกับการแข่งขัน Premier Pro League SS4 Presented by dtac ครับผม
Battle Royale ไง นะครับในการที่วงสามารถจบตรงไหนก็ได้นี่คือความสนุก นะครับ
ใช่ครับแล้วยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเรียกเพื่อนเข้ามาดูไลฟ์สดครั้งนี้แบบเต็มตานั่นเองครับผมนี่คือวันสุดท้ายของการแข่งขันใน
เดี๋ยวต้องดูฮะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 ครับ
week แรกแล้ว
คะแนนเท่ากับอันดับที่
ใช่
week หน้าเจอกันอีกแน่นอน
2 นะ แล้วก็ห่างจากอันดับที่1แค่ 4 คะแนน
อย่าลืมครับเรามีนัดกันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
นะครับหรือว่า 4 คิว
1 ทุ่มตรงนะ
นะฮะสตีฟ
ใช่ครับ
ซึ่งการแข่งขันวันนี้เนี่ยรวมเกมนี้ด้วยยังเหลืออีก 2 เกมัยังทันอยู่แล้วใครเชียร์ใครสามารถที่จะ
นั่นมีโฆษณาบ่อยเกินใช่เหรอ ขออภ ยครับมันเด้งเองมันเด้งเอง
พิมพ์ในคอมเมนต์ได้แล้วก็กดไลค์กดแชร์เรียกเพื่อนเข้ามาดูเยอะๆติดแฮชแท็กได้ด้วยเหมือนกันนะ
ครับ อย่าแบบอย่าขึ้นตอนบวกก็พอนะไม่ใช่ว่ากำลังบวกกำลังมันโฆษณาเด้งมาพอโฆษณาจบตายอ่ะเรียบร้อย
แฮชแท็กครับ PS My Way ชนะด้วยทางของเรานั่นเองครับ เฉียบมาก
บอกเลย
ไม่ได้ดูอะไรเงี้ยไม่ดีไม่ดี
ดีจริง
ซึ่ง ซีซั่นใหม่เปิดมานี่นอกจากความสนุกสนานภายในเกมแล้ว
ครับ
เพลงประกอบก็ดีด้วยนะ
เพลงดีเพลงดี
เพลงประกอบมามีมิวสิกวิดีโอด้วย
นะครับเพลงดีมากเพลงดีมาก
ซึ่ง ซีซั่นหนึ่งก็เปลี่ยนหนึ่งเพลงใครผมว่าหลายๆคนเนี่ยฟังเยอะเหมือนกันบางทีแบบ
<laughs> พี่ชอบมากเลยนะเพลง 2P อ่ะรอบเนี้ย
โอ้ยพี่วันนี้ผมฟังไปแบบเกือบ 100 รอบแล้ว
ชอบมากชอบมากฟังไม่เบื่อเลย
โอ้โห
ไม่แบบซีซั่นก่อนๆกลับไปฟังได้เหมือนกันเพลงซีซั่นเก่าๆเนี่ยจาก
ครับ
Body Slam ก็กลับไปฟังได้เราไม่ได้ว่าอะไรเลย เออจากแรปเปอร์ของเราอีก4ท่านก่อนหน้า
บางคน
ครับ
นี้ก็ฟังได้
ใช่เหมือนกัน
ก็ฟังได้แต่โดน
เออ
คนที่บอกพี่ผมฟังจนร้องแรปได้
ลิขสิทธิ์ไหมล่ะถ้ากลับไปฟังอ่ะ ถามก่อน
โอ้โห
เฮ้ย
แบบท่อนแรปเลยแรปตามได้นะ
แรปตามเลยนะครับ
เออ
ครับ
โอ้โหมันจะอะไรขนาดนั้นครับแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผมก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนครับ
แล้วตรงนี้มีประเด็นครับผมพบเบคอนไทม์เจอกับทางด้านของ MG ครับโดนครับ
และนี่ครับ โอ้โจแซ่ครับโดนสะกิดไปก่อนแสบๆคันๆครับโดยเควินครับ
โอ้โหโจแสบครับผม
แสบโดนไปหนึ่งโอ้สะดุ้งครับตอนนั้นนี่ถือว่า
ได้แสบเลยฮะโดนกระสุนนะจอนี้
reflex ไวเหมือนกันนะการทั้งไอวอลกดทั้งโคโนแกใส่ทุกอย่างเลย
1 kill ได้ 1 คะแนนครับซีซั่นนี้ครับเพราะฉะนั้นคะแนน
โอ้โหโดนคืนมาบ้างครับ
kill ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ครับ
เอาเลยครับตอนนี้กลายเป็นทีคู่แรกครับที่เปิดปะทะกันใน
คะแนนอันดับสำคัญฮะ คะแนนจะไม่เวอร์นะคะแนนจะไม่แตะ 100เหมือนรอบที่แล้วนะฮะเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยแ
4 แบบ
ล่าสุดนี้กลับไปดูคอมเมนต์
ข่งกันไม่กี่เกม 3เกม
ในช่อง YouTube อะไรต่างๆนะครับ
4 เกมเหมือนกันนี่แหละครับผมนะแต่คะแนนอันดับแบบมันจะอยู่ประมาณ
ชอบกลับไปเก็บ feedback มาแต่ว่า
100 มาตรฐานคือ100 100 100 ใช่ไหม
มีคนโวยวายแบบพี่ครับเอาโคโนกลับมาหน่อยได้ไหมครับก็บอกแล้วของดีๆอย่างนี้ต้องรีบซื้อตั้งแต่แรก
แต่ของเนี่ยของปัจจุบันแค่ 40 นะครับสำหรับมาตรฐานนะ
โอ้ถ้ามาแบบนี้แสดงว่าคุณยังไม่เข็ดช่วงโปรโมชั่นที่มีของมาปล่อยเยอะๆเดือนที่แล้วครับผมมาไม่ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียวครับ
เพราะคะแนนมันลดฮวบเลยนะครับขอบคุณ20 ดวงขอบคุณครับพี่ยู เอาแล้วครับผมนะพร้อมเบคอนไทม์กำลังจะเจอกับทางด้านของ MG ครับ
โอ้โหบอกเลยว่าใส่หนักใส่เต็มแน่นอนครับผมประกาศมาแล้วต้องคว้าให้ได้
กำลังจะมีการปะทะกันสำหรับทีมแรกแล้วควักระเบิดแล้วปาใส่นิกกี้นิกกี้
หมดแล้วหมดเลยของ
limited ไปเลยนะใช่ครับ
โดนโครโน่ครับ
นี่ดูตรงนี้กันดีกว่าครับปาระเบิดกัน
โคโน่นี่ครับนิกกี้ปาคืนช็อตนี้
ผัดกันโยนคนละลูกครับ
กดโคโน่ครับ
อันนี้วอลเลย์บอลหรือเปล่าครับผม
โอ้โยนมาไม่อยากรับ
แต่เบต้านี่โคโน่นี้โอ้โหอย่างสุดนะ
นึกว่าเล่นแบบแฮนด์บอลจริงๆไม่ใช่นะ
ฮะ
นี่ยิงอยู่นานนะใกล้กับทีมหมายเลข11ด้วยนะเป็นเซเวียครับแต่ตรงนี้เปิดมารีบอลควักปืนเวกเตอร์มาแต่มันถือ2 กระบอกตั้งตัวไม่ทัน
เรามีประเด็นตรงนี้เอาครับผมแล้วรีบอนโดนหลอยครับผมแล้วช็อตนี้แล้วเซเลบได้ด้วยครับ
เจอซาเลฟยิงน็อกดาวน์ไปก่อนแล้วดูครับแม็กซิมัสยิงจากระยะไกลด้วย M21 ของเขาครับยิงอัดเข้าไปพร้อมกับทิกเกอร์จากเซเวียอีกไปครับซาเลฟโดนถล่มเข้ามาครับทีมพอปเบคอนไทม์ตอนนี้เข้าบ้านได้ครับแต่ว่าตั้งตัวกันไม่ค่อยจะทันสักเท่าไหร่ครับ
เอาครับผมนะแล้วตรงนี้ยังไงครับผมนะยิงมาจากเซเวียอีสปอร์ตครับมาแจมครับ โอ้โหแล้วแม็กซิมัสโดนสวนแต่ไม่ตายครับเลือดเหลือ 1 ฮะ 3ทีมยิงกันตรงนี้ครับผมนะเราเหมือนจะดึงมาได้สำหรับเซเลบครับออสการ์ครับผมนะปักไอบอลปิดมาก่อนตรงนี้ครับ
โอ้โหแล้วลูดมาตรงนี้ โอ้โห ยิงคมจัดด้วยครับ แล้วแอคแฮกเกอร์
โอ้ย
แล้วแอคแท็กเกอร์โดนสวนครับผมแล้วสวนได้เหมือนกันครับผม
โดนไปเหมือนกันคมจะจัดเหมือนกัน
แล้วตายก่อนด้วยครับแล้วเป็น First Blood ให้กับฟอสเบคอนไทม์ครับ
นะ โอ้โหมายิงเขาเขายิงคืนเหรอฮะตรงนี้ฮะ
โอ้โหไปหยอกเขาไงเขาหยอกกลับมาแรงกว่า
นะฮะ
<laughs> แล้วโดนซ้ำหายไปเลยครับผมนะเพื่อนบอกเอาตายแล้วเหรอ
โอ้แอคแฮกเกอร์บอกเราหยอกอ่ะเราเอาหนักนะ นี่นายเอาเราถึงตายเลยเหรอ
หันไปอีกทีเอาตาย
ครับ หยอกแต่เราคิดจริงไงแต่เธอคิดแค่เราแค่เพื่อนไง
นะฮะ
ครับผม มาเวอะไรอีกแล้วเนี่ย
อะไรวะก็เล่น
ครับผม
<laughs> แล้วนี่ครับผมบาเลตครับบาเลตครับแผ่น
ได้ครับโอ้
วันวาเลนไทน์นี่คุณก็ใส่หนักใส่เต็มเหมือนกันนะ
นี้ฮะนิกกี้ บาเลตจ่อๆแล้วโดนนะ
ใช่ครับนี่เธอครับผมได้มาก่อนหนึ่งคิวตรงนี้ครับเก็บบาจูกมาจากเมมเรียลเกมเมอร์
โดนนะ เอาละครับผมนะตอนนี้ครับเริ่มนัวครับเริ่มใส่นัวแล้วฮะ
ได้มาอีกแล้วครับผมบอกเลยตรงนี้ครับเบคอนครับ
วงกำลังจะบีบครับวงกำลังจะโชว์สำหรับวงแรกครับผม
ใส่หนักเหลือเกินช่วงต้นเกมตรงนี้เจอทีมไหนก็ใส่หมดครับผม
ครับ
โอ้ยิงยับจริงครับเมืองนี้เดือดเดือดแล้ว ตอนนี้มากันต่อครับผมทีมหมายเลข5 ยังอยู่ 1 คนบ้านชั้น2ครับเพราะตรงหน้านี่จะชาร์จแล้วครับ
โอ้เอาวะเอาวะ เดือดตรงไหนก็ได้ครับแต่จะเพิ่งไปเดือดกับ CGGG นะฮะ CGGG เอาไว้เดือดตอนท้ายๆครับแล้วเหลือคนเดียวสำหรับโจแซบโจแซบโดนเปิดก่อนซวยแล้วครับผมนะน่าจะไม่ไหวครับผม
MG 1 คนครับโจแสบเล่นกันไปคนสุดท้ายครับไม่มีสกอร์คิวด้วยจะได้สักคนไหมครับ
จบ 12 แน่นอนสำหรับ MG ฮะ
พูดมาแบบนี้โอ้โหเรียบร้อยจบที่12ครับ MG
โอ้แบ่งคิวไปผมนะสำหรับเควินกับรีเทิร์นนะคนละ2
และจบไปแบบ ไม่มีสักแต้ม
ในนาทีที่
คิวฮะในการเก็บ MG ฮะ
6 ครับถือว่าทำลายสถิติ ไปครับจาก 13 เหลือ6 ก็ห่างลงไปโอเคอยู่
แข่งอีกกี่เกมครับเกมหน้าเกมสุดท้ายสำหรับวันนี้ฮะแล้วตรงนี้ครับผม KOG กำลังจะมีประเด็นกับตี้ที่ 7ครับผมแล้ว JX น็อกทางด้านของเดอะก็อตเป็นคาราเมลครับ
เฮ้ยแล้วนี่รถไฟไหม้ครับเจอ KOG อีกแล้วครับ ไม่รู้ว่าเขามีแรงดึงดูดอะไรกับรถบนยานพาหนะทุกคันหรือเปล่า
ครับผม
นะเกมที่แล้วก็ดึงดูดรถมา2ทีมมาหาทีมเขานะครับ
เอาละครับผม ปาระเบิดครับ
แล้วรถคันเนี้ย คาราเมลอีกแล้วครับ
คาราเมลอีกแล้วเหรอฮะ
โอ้
คาราเมลอีกแล้วครับนี่ครับ
เขา
แล้วนี่ครับ JLX ได้ครับผม
ผมคาราเมลอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอครับโอ้เดอะ
เดอะก็อตไปฮะ
โอ้
ครูว่าตายครับ
โห
เนี่ยทีม timing แกไม่ค่อยดีนะในการขับรถเนี่ย
ดวงสมพงษ์กันเหลือเกินนะ นี่เปลี่ยน map แล้วด้วยนะพื้นที่ก็ไม่ใช่ว่าพื้นที่แบบพื้นที่เดิมด้วย
<laughs> timing ในการขับรถไม่ค่อยดีตั้งแต่เกมที่แล้วเลยนะครับ
โอ้สองทีมนี้นี่ น่าไป ผูกแบบด้ายแดงอยู่ด้วยกันนะครับผม
ซ้ำ 2 kill หวานๆนะ KOG
โอ้ เหมือนแรงบูมแมลงขว้างไปยังไงก็กลับมาที่เดิม
ครับผม
โอ้โหนะฮะ
ดวงแกไม่ค่อยสมพงษ์กับแบบการขับรถเท่าไหร่นะ
นี่แม่เหล็กดึงดูดเข้าหากันชัดๆแล้ว
ใช่
ยังคิดว่านะ
คาราเมลบอกโอ้ไม่อยากได้เลย
ไม่อยากได้แล้วเจออีกแล้วถ้าเกมหน้ายังขับรถมาเจอกันอีกผมว่างานนี้เขาต้องไปคุยกันส่วนตัวแล้วล่ะ
เรากดยับยับซาซ่าท็อปซีเกตเจอกับด้านของไมเซ็ตครับ เอาแล้วครับผม CGG น่า
ครับผม
เป็นอะไรกันนักหนา
จะยังอยู่ในวงนะเพราะว่าวงบีบขึ้นไปด้านบนนะ
พอๆกันกับทีมนี้
MS กับซาซ่า
ครับ
พอๆกัน
เขาเป็นอะไรกันครับช่วงนี้ฮะวาเลนไทน์ความรักพรหมลิขิตกันเลย
ที่ 1กี่ kill ที่ 1 ถ้าจำไม่ผิด 12ครับ 12
ครับผมอาจจะมาแบบเน้นเป็นคู่อะไรอย่างนี้แพ็กกันมาแล้วหน่อย
ครับผมนะอีธานครับโอ้โหอยู่ห่างกันแค่เพียงเสาเดียว
นัดกันซะก่อนนะฮะวงแรกครับบีบกำลังบีบเข้ามาครับเวลาอยู่ประมาณกว่านะครับกว่าวงจะ
ห่างกันแค่เพียงเสาไฟฟ้าเดียวครับ แล้วปาระเบิดมาอย่างนี้รู้เรื่อง
แต่นี่อีธานครับ
ย้อยๆโอ้โห
โอ้
เกือบฮะ
ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ครับผมตรงนี้
โอ้แข็งจัดเลยครับ
เอาแล้วครับผมรู้ตัวทันทีครับอีธานตรงนี้ยังไงฮะ
ป่าไป ยิงไป
อีธานหลังๆมานี่เริ่มปรับเปลี่ยนสไตล์ตัวเองกลับมาเล่นเป็นตัว
ซาซ่าท็อปซีเครตครับผมนะเจอกับทางด้านของ
support มากขึ้นนะ
ทีมที่ชื่ออะไรนะไมเซ็ต
แต่จากเมื่อก่อนที่เป็นตำแหน่ง attacker แบบใช้คำว่าอิสเลย attacker แล้วโดนไปก่อนอีธาน
CGG ยัง อยู่สิฮะแม่ แล้วอีธานโดนน็อกโดยฟ็อกเอ็นครับผมเอาแล้วครับ
Attacker ไปเลยครับจังหวะนี้ครับ ยืนเก้อเลยครับเพราะว่าไม่มีเพื่อนไปช่วยครับแล้วออกซิพยายามจะยิงสะกดเอาไว้ถ่วงเวลาฟ็อกเอ็นครับ
เอาครับผมนะพอน็อกได้ครับผมซาซ่าด้านบนแกคนเยอะกว่าแกวิ่งใส่แล้วครับ
จังหวะนี้ด้านซ้ายครับผม 3 คนครับ
แล้วยังไงครับผมนะตรงนี้ฮะ
3คนตรงนี้จากซาซ่าพยายามจะขึ้นไปเล่นครับส่วนหนึ่งคนขึ้นหน้าไปแล้วแล้วสปาร์คยิง
โอ้โหตรงนี้แกดันใส่ครับผมนะสำหรับซาซ่าท็อปซีเคทครับ
support มา
ฟันไดเปิดไปสวยๆตรงนี้ครับ
ดาเลนขึ้นหน้ามีเพื่อนวิ่งแซงขึ้นไปแล้วตอนนี้ก็น่าจะเป็น
มีประเด็นแล้วลักกี้ผมน็อกคืนได้ครับผม
ลักกี้ครับผมเป็นลักกี้ครับ ยิงเก็บได้ครับดาเวนตอนนี้ตามมาซัดจาวิทไปครับ
เอาละครับยังไงฮะซาซ่าได้เปรียบคนสุดๆนะตอนนี้
พยายามจะขึ้นไปเล่นต่อตอนนี้คุมด้านบนไว้ได้แล้วครับผมแล้วไมเซตตอนนี้กำลังแย่แล้วยิงสวนกลับมาได้ครับโดนบูได้หนึ่งคนก่อนแล้วพยายามจะเล่นครับ
โอ้แล้วโดดโอ้โหแกผิวจริงๆแล้วยิงไปไม่โดนโดนสวนด้วยโดนบูฮะ โอ้โหแล้วเพื่อนจะมาเด็ดแล้วเก็บงานไปก่อนครับโดนบูบอกโอ้โหก่อนตายเอาไปสักคนมาเฮ้ย
ไอวอลมาเอาแล้วปิดให้แบบนี้1 คิวฟรีๆแลกเทรดกันไป เสร็จตรงนี้พยายามจะเล่นกับฟ็อกเอ็นเอาสไนคู่ยิงใกล้ๆยิงใกล้ๆแล้วโดนจะทันไหมแล้ววิ่งเข้ามาเลียก่อน
แล้วรีบเคลียร์ผมออกซิออกซิต้องรีบเคลียร์ผม sniper นัดเดียวนัดเดียวนัดเดียวปักไอ้บอลปิดครับ
จะเซฟ หนึ่งทียิงไปยิงอัดไปหนึ่งทีโอ้ป่านนี้ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วครับโอ้โหฟ็อกเอ็น
ยังไงครับฟอกเอ็นฟอกเอ็นฟอกเอ็นครับผมไม่ไหวครับ ลูกซองเจอทางด้านของบาเลต
จะใส่เป็น assault rifle เลยครับผมผู้ชายคนนี้
คู่ฮะ เอาครับผมนะจะโดนรับยังไงเลือดเหลือ9 ครับ
หน้านี้ต้อง nerf ปืนนี้ไหมแบบนี้
โอ
ผมนะซาซ่าท็อปซีเครตแกดันมาแล้วฮะ
้โห ผมว่า nerf ออกซิดเถอะครับ
nerf ออกซิดเลยนะ
ไม่น่าเกี่ยวที่ปืน
โอ้โห
น่าจะต้อง nerf ออกซิดครับผมยิงรัวแล้วเกินผมไปเล่น
โอ้โห
เอาละครับผม
เองเนี่ย
ยังไม่ได้นะ
ตายตั้งแต่นัดแรกแล้ว
แล้ว
ฝั่งตรงข้ามเหรอผมนี่แหละครับผม
เอาโดนเราคืนนะโดนเราคืนนะ
โอ้กวงอะไรขนาดนั้นครับ
ยังไงครับ
นี่ครับทาเรนก็จะมาล้างแค้นในฟ็อกเอ็นครับไหนโชว์สักทีครับสักทีไปปิดหน่อยครับมาแบบนี้โอ้
โอ้ลูกซองเจอกับบาเลตลูกซองไม่ไหวครับเพราะบาเลตสับรัวเหลือเกินตรงนี้เปิดไปไม่โดนครับ
ไหวไหม ไหวไหมยิงอัดเข้าไปไม่ไหวครับแบบนี้
นัดนี้ไอวอลแตกครับผม เอาละฮะตรงนี้
หน้ากับปืนกลข้างหลังก็สเปรย์ยิงสวนสู้
มาอีกแล้วครับปืนชาร์จไม่ไหวครับผมนะโดนดาเรนยิงไปฮะ
สู้ไม่ไหว เป็นจบที่ 11 ไปครับ
ครับผมกลายเป็นว่า
เอาครับหายไป2 ทีมซาซ่าเหลือ2คนไม่ดีนะ
ซาซ่า พลาดเองเลยครับ2คนที่เสียชีวิตไปครับผมทั้งตัวของลักกี้ด้วยที่
ถึงจะได้ 4 kill แต่พี่เซนมองว่าไม่ดีในการเสียนะฮะ
กระโดดเข้าไปมุมตรงนั้นได้เปิดก่อนด้วยลูกซอง
สำหรับซาซ่าท็อปซีเครตครับ
3-4 นัดไม่โดนเลยนะลักกี้
เอาครับผม CGG ยังไม่ต้องทำอะไรครับอยู่กลางวงแล้วก็น่าจะอยู่กลางวง
รวมถึงฟ็อกเกมด้วยครับที่จังหวะ one on one ก็นี่แหละครับพลาดไปครับระยะใกล้แล้วทำไม่ได้
อีกฮะ ดูจากวงแล้วฮะ วงบีมาสวยๆยังถือว่าอยู่ได้ครับ
กลายเป็นเสียไป2 แบบไม่น่าเสียครับสำหรับทีมซาซ่าครับ
ครับผมตอนนี้วงต่อไปครับไปจบอยู่แถวด้านบนเนี่ยเฉียงขวาขึ้นไปเจอเคราตันกับโรงสีด้วย
อย่างเงี้ย JL แก move เข้าเคปทาวน์ move ขึ้นทางด้านของเคาตันแน่นอนครับ นะครับ CGD ยังถือว่าอยู่ในวงอยู่ถ้าไม่รีบยังอยู่ในวงครับสามารถตั้งรับเซเวียได้ครับ
นะครับขอบวงตอนนี้มี CGG นะครับที่ standby รออยู่เลยฮะเจอเซเวียด้วยเอาแล้วครับ
หรือว่าจะ
CG นี่ก็ช่วงหลังๆมานี่สไตล์การเล่นของแกคือชัดเจนเลยนะ
move ไปเอา position ที่ดีกว่านี้ครับมันยังมีที่ที่ดีกว่านี้อย่างบ้านเขียว
ก็คือระยะไกลเนี่ยหา
แล้วตรงนี้ครับผมเดดบูน็อกแม็กซิมัสแล้วเก็บงานเรียบร้อยฮะ
position เป็นทีมที่ส่วนใหญ่จะเข้ามาเนี่ยแล้วเนี่ยชอบมาเจอคนตลอดเลยครับแล้วได้ยิงคนฟรีตลอดเลยครับสำหรับ
โอ้โห
ใช่ครับ
CG
เด็ดบูนะได้ 1 kill ให้กับทีม CG ไปก่อนครับผม
เอาละครับผมเดดบูฮะฟอร์มจัดสุดๆครับเดดบูวันนี้ฮะในการ steal kill
ดูจากปืนของทีม CG แต่ละคนก็ได้ครับคือระยะไกลกันทุกคนเลยนะ
ในการดักยิงในการงัดเดดบูนี่คือสุดจริงๆครับวันนี้
ยิงต่อยิงเก็บนู่นนี่ทำได้ค่อนข้างดีครับ
นะครับ
CG ครับ
ใช่ครับผมแต่ว่าในการเล่นชาร์จแต่ละครั้งเนี่ยบางที CG อาจจะต้องคอให้แม่นยำกว่านี้นะเพราะว่าคือความใจร้อนของเขาด้วยแหละอาจจะเป็นตัวที่ทำให้
ครับผมเฮ้ยแม่นแล้วครับวันนี้แม่นแล้วครับ วันนี้แม่นแล้วครับวันนี้แม่นแล้วครับ
มาช้าแต่มาชัวร์ CG อ่ะคือเน้นมา
2 วันที่แล้วอาจจะบอมๆฮะวันนี้มาแล้วฮะ
เรื่อยๆเนิบๆไม่ได้มีจังหวะให้โชว์สักเท่าไหร่
อุ้ยระวังโดน red zone นะน่ะ
ส่วนใหญ่เน้น off scene CG บอก
โอ้โหซีเลย
เน้นแบบเน้น off scene เอาขึ้น kill feed ให้รู้ว่าอ่ะยิงนะ
ยิงแล้วนะครับแล้วก็ได้ 1 คนฟรีๆไปนะครับแต่
นะครับยังถือว่าอยู่ในวงฮะยังถือว่าอยู่
ครับผม
ต้องดูกันต่อครับผมนี่แค่วง2เท่านั้นครับจบไปแล้ว2ทีมเนี่ย
ในวง ครับผม
KOG ก็เล่นซะสูงเลยครับ
ดีวันนี้ฮะอันดับเราน่าจะดีนะ
ได้เอาครับหมูหวานนะมือ sniper ประจำทีมตอนนี้
พี่จันมองว่าอันดับเราน่าจะดีครับเพราะว่าเวลาเราจะ move เนี่ยมันไม่ค่อยมีทีมเท่าไหร่แบบนี้
การปรับเปลี่ยน line up ของ KOG ในซีซั่นนี้ปรับไปปรับมาก็ดูเป็น KOG ที่
วงเอาแล้วนี่ครับเดดบูเอาโดน red zone 2 ทีหรือเปล่า
Neo KOG เหมือนกันก็คือแบบ KOG ยุคใหม่จริงๆแหละ
นั่นแหละ
เดดบูโดน
ด้วยความที่พอเสียตัว
red zone ครับ
Attacker
ตายไหมน่ะ
จากทีมไปถึงคน2คนตรงนี้เนี่ยแล้ว
มันขึ้น eliminate ไปครับ
ที่เข้ามาทดแทนก็ไม่ใช่ Attacker ธรรมชาติด้วยก็จะเน้นเป็นปืนอื่นสไตล์การเล่นก็เลยต้องเปลี่ยน
เดดบูจะบอกว่าตาย red zone นะ
โอ้ต้องมาดูกันต่อครับว่าเขาจะเข้ากันได้ดีแค่ไหนครับเพราะว่าทางโค้ชเองเนี่ยก็ได้บอกมานะว่าเขายังคงต้องใช้เวลาปรับตัวสักพักใหญ่ครับในขณะเดียวกันครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
JLA ครับได้มา1คนด้วยครับผม
เอาครับผมเดี๋ยวต้องดูฮะตรงนี้ก่อนครับเพราะเบคอนไทม์เจอซ่าคิวและขวามือมีทางด้านของเซเวสปอร์ตครับ
ในวงมาตรงนี้แล้วเจอซ่าครับ แชมป์ Booyah ไปในเกมที่2 ตอนนี้ครับเขาจะมาคว้า double Booyah ได้
มันขึ้น eliminate ครับ
ต้องรอดูครับเจอซ่าตรงนี้
โดน red zone 2รอบครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือโดน
ครับ ใช้ได้อยู่นะตรงนี้แล้วมุมอยู่แล้ว
red zone 2 รอบหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับมุมใช้ได้ฮะแต่ถ้าบอกได้อยู่
โดนน็อกแล้วก็โดนซ้ำฮะ
แสดงว่ามันไม่ได้
ไม่ได้ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ครับผมช่วงนี้ศัพท์เยอะเหลือเกินผมคือผมต้องไปนั่งเรียนรู้ศัพท์อะไรอีกเยอะแยะมากมายไปหมดเลยช่วงนี้แบบ
ผมว่าตาย
ได้อยู่
ผมว่าตาย
อยู่ๆก็
มันขึ้น eliminate คือตายครับ
โดนบอกว่าได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะงงอยู่เหมือนกันได้อยู่ ก็แปลว่าได้เหรอเขาบอกไม่ได้ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
บอกขอเป็นแฟนบอกได้ไหมเธอได้อยู่ได้เป็นเพื่อนไปก่อนนะ
ครับผม
นะครับ
เรานี่ครับผมนะโอซาก้า 77 น็อกทางด้านของเดลต้าเอครับและตรงนี้มีประเด็นที่ผมนะเจอซ่าคิวกำลังจะยิงกับพ็อปเบคอนไทม์ครับผม
มาครับโอซาก้า 77ครับได้มา 1น็อกจากบูมกอฟด้วยระเบิดครับและตรงนี้ สำหรับเบคอนครับกำลังจะชาร์จครับรอไม่ไหวอดใจไม่ไหวอยากจะเล่นสาเลฟนำหน้า
เอาครับผมนะใส่นัวแล้วครับตรงนี้ยังไง ต้องโดด
กระโดดสักทีไหมติดกำแพงครับติดบาเรีย
ยิงติดโคโน่ครับแล้วเข้ามาที่โคโน่คนอื่นฮะ
ยิงโดนกันอยู่ครับผมติดบาเรียทุกดอกเลยครับ reload กันใหม่
ยังไงตรงนี้โอ้โห โคโน่ฮะดัวจัดครับผมช็อตนี้
และดิงติดไอวอลอีกแล้วครับแออัดมากครับผมในขณะเดียวกันซาต้าก็จบอันดับ10 ไปด้วยครับเจอเจอาปิดไปตรงนี้มีเหมือนกันไล่เข้ามารีเทิร์นครับ
แล้วนี่ผมสตาร์ท็อปซีเคจบไปครับผม เหลือ 9 ทีมตรงนี้ครับ เอาแล้วครับผมนะแล้วก็น่าจะเหลือ8 ทีมเมื่อทีมตรงนี้จบครับ
มาแล้วไล่มาต่อครับแล้วเพื่อนปางตายทุกตัวครับเบคอนโอ้เล่นยากจัดครับแล้วดูครับดิกกี้จะพลิกเกมได้ไหมดิกกี้เข้ามา1
ยังไงแล้วน็อกไป 1 ครับผมแล้วโดนน็อกคืนเหมือนกันนะผมนะสำหรับพร้อมเบคอนไทม์ครับ
ต่อ 2 ครับแล้วเข้ามา
ยังไงไหวหรือไม่ไหวครับตรงนี้ครับยิงกับเจอซ่าคิวแล้วเหลือ2คนแล้วเจอซ่าคิวหายทั้งทีมฮะ
เพื่อนด้วยยิงด้วยติดสวยทุกอย่างแต่เขาทำได้ครับบอสเบคอนไทม์
โอ้จังหวะไฟเบคอน
เอาครับผม8ทีมตรงนี้ครับ
เซตไม่ได้สวยขนาดนั้นแต่พลิกกลับมาได้ครับความใจเย็นกลาง ice wall โคโนทุกสิ่งทุกอย่างครับแล้วตรงนี้เปิดการปะทะกันต่อเนื่องด้วย
8 ทีมครับผมนะได้มาถึง8 kill ฮะ พร้อมสุดเบคอนไทม์แล้วตรงนี้ KOG
ครับเดลต้าเอ็กกับ KOG
Delta X แล้วก็ทางด้านของคาราเมลฮะ
คาราเมลบอกเอาแล้วรอจังหวะนี้มานานแล้ว KOG ทำกับผมไว้เยอะนี่โอซาก้าโดนไปก่อนด้วย
โอ้โหบวกทุกทีมทีมเราไม่ได้บวกกับใครเลยครับแต่ตาย red zone แค่นั้นเองฮะ
เดลต้าเอครับได้เวลาล้างแค้นเหมือนกันนะเพราะเคยเจอ KOG ครับบ้านหลังกระท่อมหลังนั้นในเกมที่2ครับ
อะไรครับเนี่ยหรือจะเป็น airdrop วะ หรือจะเป็น airdrop หล่นทับวะ
เกมนี้มาขอปิดกันหน่อยตรงนี้คิดบัญชี
ไม่รู้นะฮะทางด้านของเดดมูไม่รู้ตายไงฮะ
อูหวานมา1 น็อกครับใส่ดับเบิลเอ็กไปไอ้ก็มาครับตรงนี้แพท
เอาครับผมนะเดลต้าเอ็กเจอ KOG ครับจะตัดได้หรือเปล่าจะไหวหรือเปล่าไม่น่าไหวครับ
แมนเจอเทกับบูซอสมาเข้ามาต่อครับโอจ้ามารูดเก็บ 2ไปเลยครับโอ้โหไล่เข้ามาได้สวยงาม
นี่คือความยอดเยี่ยมของ KOG ในการชาร์จครับ
อาคูครับเหลือคนสุดท้ายครับและ 1 ต่อ 2ครับ
นะครับผมนะนี่คือความยอดเยี่ยมของ KOG เวลาเขายิงฮะ
รูดมาแล้วเปลี่ยน position ครับแล้วตอนนี้จะเล่นได้หรือเปล่า
เขายิงโหดมากๆสำหรับทีมนี้ผมนะตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วไม่น่าไหวครับผมนะสำหรับเดลต้าเอ็กครับอย่างนี้ไม่แน่นอนไม่เหลือครับไม่รอดครับ
แพทแมนตามมาปิดครับตั้งไอวอลสวนมา 1ต่อ 3แบบนี้ยากจริงๆครับแล้วมีแค่สไนเอาไม่อยู่ครับเดี๋ยวตัวเอ็กจบที่7 โดย KOG
เหลือ 6 ทีมมีโอกาสติด
โอ้โห
top 5สำหรับ CGGG แต่คนเหลือไม่ครบนะฮะ
ต้องชมโอซาก้าเหมือนกันนะ ยังคงเป็นพี่ใหญ่ที่แบบ
ไม่มั่นใจว่าตาย red zone หรือ airdrop ทับนะฮะ
พึ่งพาได้ อย่างต่อเนื่องจริงๆ ประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างความเฉียบคมตรงนี้ครับผม
สำหรับเดดบูขอบคุณ 50 ดาวครับ
เป็นอีกหนึ่งคน key หลักของ KOG เลยก็ว่าได้ครับ เหมือนเป็นคนที่คุม tempo ของ
เดี๋ยวต้องดูครับไม่มั่นใจครับว่าตาย
ทีมเอาไว้เลยนะสำหรับตัวของโอซาก้า
red zone หรือโดน airdrop ทับตายครับ
ใช่ครับคนที่ได้อยู่ครับต้องชมนะในส่วนของการปะทะกันกับของเบคอนไทม์ด้วยนะ
มันขึ้น eliminate ครับผม จะบอกว่าตายวงไม่ได้ครับเพราะเราอยู่ในวงครับ
การพลิกกลับมาครับการเจอซ่าคิวตรงนั้นเนี่ยคือสถานการณ์ที่ฟอสเบคอนเนี่ยคือปางตายหลายคนมากนะ
คนดูบอกว่า airdrop ทับครับ red zone มันจะขึ้นสีแดง
แล้วดิกกี้ตามมาเปิดพลิกเกมได้ด้วย
โอ้โหแล้วเราไม่ต้องยิงกับใครดูดิ
จังหวะแบบพรีเมียมเหมือนกันนะคือกลางเปิดตั้งแต่เซต ice wall แล้วมีกลาง
แต่เราเสียใช่ไหมโอ้โหเราเสียเดดบูครับ
ของ ทุกอย่าง
airdrop ทับเหรอฮะ
ออสการ์จากเซเวียครับผมพยายามยิงสวนครับเจอแพทแมนยิงกดไปเกราะแตกครับผม
airdrop หล่นทับเหรอครับไม่ใช่ airdrop เรียกหรือเปล่าหรือเป็น airdrop เรียกไม่ทราบครับ
โอ้โห
โอ้โหตายครับ
มันเลือดเลยนั่นน่ะ
โอ้ยเริ่มไม่ไหวนะไม่ไหวนะอาจจะยอมในวงก็ได้ครับแต่ว่าจะจบอันดับที่6แทนครับเซเวีย
ตายอะไรครับเนี่ยตาย airdrop หล่นทับเหรอ
เอายังไงดีครับเซเวียครับ
ขึ้นตายครับเพราะว่าขึ้น eliminate ครับผม
ไปยังไงไม่น่าจะรอดครับ
กูสามโก้
โอ้ยังไงดีครับ
โอ้โหเสียดายครับเดดบูด้วยครับตัวสำคัญ
รอดยากครับตรงนี้
หนาโมครับผมตรงนี้
เนี่ยแล้วนี่ครับโอซาก้า77แกน็อกออสการ์แล้วเก็บงานเรียบร้อยครับ
โอ้โหข้อเท้าแตกครับเรียบร้อยวิ่งไม่ได้
อย่างนี้ top 5แน่นอนครับผมนะทางด้านของเซเวียเหลือไม่
สกิลตรงนี้ไปครับออสการ์ 77ครับ
โอ้โหบอกเลยว่าหลุมปูเข็มก็ไม่ช่วยแต่
เยอะแล้วครับ เสียตัวตึงครับผม
โดนเข้าไปนี่โอ้โห
airdrop เครื่องบินเหรอ
ครับผม
อะไรวะเนี่ยไม่ได้ตายยิงแต่ตาย
ต่อไปมาก
airdrop ครับ CGGG เกมนี้
แล้ววงนี้ครับวงที่ 4ครับทุกคนครับ KOG เป็นคนได้ยึดทำเลตรงนี้ครับ
เอาแล้ว KOG ได้เล่นด้วยครับแล้ว
โอ้โหแล้วเซเวียเหลือคนเดียวอย่างนี้เรามีโอกาสติด top 5สูงมากครับแล้วดูดิเราไม่ต้องยิงกับใครเว้ย
เคลียร์เลยเคลียร์แบบ เคลียร์ขาดมากครับแล้วมุม KOG เนี่ยสังเกตดูดีๆนะครับ
แต่ KOG แกมีคนยึด position นะ
โอ้กระจายตำแหน่งกันสวยมากครับ
แกยืนให้ JLX ยืนนะฮะ
แล้วทีมอื่นน่ะ
ให้ JLX scout นะฮะว่ามีคนหรือเปล่าเพราะแกยึดด้านบนไว้แล้วครับ
ที่อยู่นอกมุม รายการที่หน้า ไฟกันเหลือเกินครับผม
ใช่ครับหน้าไฟจริงๆครับผมและนี่ครับเบคอนติดท้ายเชือกครับต้องเอา
แล้วพร้อมสเปคอนไทม์ครับผมนะกำลังจะยิงฝั่งนี้ครับผมนะ CGG กำลังจะ move มาหาพร้อมสเปคอนไทม์ผมนะ JL ก็ยิงฮะ
ไปแล้วจะไปรับนิกกี้ทันหรือเปล่าครับ แล้วไม่น่าจะเข้าไปรับนิกกี้ครับแต่เลือกที่จะเข้าไปเลยครับไปเปิด
อย่างนี้มีปะทะแล้วแกจะขับไปชาร์จครับผมนะพร้อมสเปคอนไทม์แกขับไปไหนวะเนี่ย
ครับเอาแล้วขับรถมายังไงดีจะลงไหมเพื่อนลงไหมเพื่อนรถมันไม่ไหวแล้วรถไม่ไหวแล้วครับแล้วทาเลสโดนยิงมาจากด้านหลังเหมือนกันลงไปกลางวงครับผมได้เพชรอีมา 1คนแล้วด้วยครับในขณะเดียวกันครับ CG ตามมาสมทบครับแล้วเจอฮังกี้จาก JL ยิงตัดมา
เดี๋ยว ขับเข้าวงฮะ โอ้โหจิตใจแกทำด้วยอะไรครับผมนะสำหรับพอสเบคอนไทม์ครับแล้ว CGG กำลังจะงัดกับพ็อปที่เหลือครับผมนะแล้วโดนทางด้านของฮังกี้ครับผมจาก JL ยิงกดครับ
โอ้เกือบน็อกดาวน์ครับผมโอ้โหเริ่มแล้วครับ 3ทีมตรงนี้ไฟกันแล้วครับ
เราได้งัดแน่นอนนะผมนะสำหรับ CGG อย่างน้อยติด
แล้วบอกเลยครับอย่างนี้ครับ KOG ที่ดูคิวฟีดอยู่โอ้ยิ้มหวานแล้วครับ
top 5เลยครับ เราโมโม่ด็อกครับผมสไนทำงานครับผมนะเควินไม่ไหวฮะ
เอาแล้วครับแล้วตรงนั้นมันคือ เขาแห่ง KOG ครับ
แต่เราน็อกหนึ่งเหมือนกันครับผมนะ
ลบใกล้โรงสีครับถิ่นประจำของทีมนี้
เดี๋ยวต้องดูว่าชุบยังไงครับผมนะนี่ฮะยิงกับด้านของรีเทิร์นครับ
และนี่ครับรีเทิร์นพยายามแก้แค้นให้เพื่อนครับ8 kill ตรงนี้ครับที่พอสเปคอนคว้ามานิกกี้ครับเก็บฮังกี้ออกไปได้ครับ
เอาครับผมนะพร้อมเขาดาวเหลือ 2คนครับผม นิกกี้เก็บฮังกรีได้ครับ
ดาวไปครับแล้ว
โอ้ย
นี่ครับผมแล้วโมโม่ยิง
น็อกมา
สวยมากครับนิกกี้
รีเทิร์นครับ
ผ่านมาหวังผลได้ครับและตอนนี้เควินไม่รอดแล้วครับผมแล้วก็อยู่กับนิกกี้เลือดเหลือแค่ 43 44 เลือดลดลงไปเรื่อยๆเหลือ 30 สูดอากาศทันไหมมีไหมครับเหมือนจะ
เริ่มเฉิดฉายครับผมนะสำหรับสไนของโมโม่ฮะ นิกกี้เหลือคนสุดท้ายอย่างนี้ตายวงแน่นอนครับผมอย่างนี้เราติด top 5แน่นอนสำหรับ CGG ครับ
ติดขอบ
ติด top 5วงยังเข้าวงได้อีกเหรอฮะ
แล้วเหลือ10 อู้ยังทันครับผมจะเข้าไปอีกหนึ่งที
แต่ไม่น่ารอดครับแล้วนี่ครับผมบล็อกเบคอนไทม์จบอันดับ6ตอนนี้
ในโลกไม่ทันครับผมตายวงฮะ
อันดับ6 ไปครับตรงนี้ครับสำหรับเบคอนไทม์ครับโอซาก้าระเบิดมาเข้าแหลบโดนตีปูแบบ
CGG ติด top 5ครับ แล้วโดนระเบิดของโอซาก้า 77ครับผมนะตอนนี้ CGG กำลังโดนรับครับผม
เอาแล้วภูเขานี้ครับ KOG ยึด
โดนรับจากทางด้านของ KOG หรือว่า King of Gamer Club ครับควักระเบิดมาอย่างนี้ไม่น่าไหวฮาร์ดี้ครับ
ยาวๆเลยครับและมี โอกาสจะได้ Booyah อย่างมากครับ KG ตอนนี้เข้ามาพยายามจะฝืนเล่นครับเหลือฮาร์ดี้คนสุดท้ายครับผม
ฮาร์ดี้โดนลุมยิงจากนี่ฮะปาระเบิดครับทั้งปืนทั้งระเบิดฮะ
คาราเมลโดนไปด้วยเหมือนกันครับตอนนี้ครับโดนน็อกดาวน์จาก
โอ้โหแกจัดได้ชุดใหญ่แล้วย้อยๆมา
ไปด้วย
ฮาร์ดี้ครับ
ไม่โดนครับผมระเบิดฮะ
26 วิครับที่ยังมีโอกาสเล่นอยู่ครับณขณะนี้และโดนกดถึง 3คนด้วยกันครับ
เหลือคนสุดท้ายแต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อย top 5 ครับผม CGG ฮะ
กดไม่หยุดเลยครับฮาร์ดี้ตัวนี้เล่นยากครับยื้อครับยื้อไปยื้อไป
แล้วโดนกดยับยับครับผมฮาร์ดี้ไม่น่ารอดครับแล้วแกนอนในเนินครับ
หมอบแล้วครับคานแล้วครับผมยอมโดนวงแล้วครับ
แต่แกจะวิ่งใส่ครับผมนะสำหรับ JLX แล้วเก็บงานเรียบร้อยครับ
ทุกอย่างจริงๆครับผมจบอันดับที่5ครับ CGG
ไม่ปล่อยพลาดครับ
โอเคถือว่าดีครับเราเสียตัวตึงไปฮะไม่เป็นไร
และ JL ครับเอาละครับเรามาปิดทีมนี้กันครับสำหรับคาราเมลครับจะไปรอดหรือเปล่าขอ1 คิวก่อนไปคอมมอนเวฟเข้ามาต่อโอไม่ไหวครับโดน
แต่อย่างน้อยติด top 5 ครับวันนี้ครับผม CGG ฮะ top ทุกเกมฮะ
headshot ไป
ครับผม
งานนี้ชาร์จเลยคนสุดท้ายครับผมเอาแล้วเรียบร้อยครับคาราเมลจบที่
แล้วมีประเด็นตรงนี้แล้วเก็บเรียบร้อยครับคาราเมลจบอันดับที่ 3 ครับ
4 ครับ
ก็ถือว่าพามาได้ไกลอยู่กันครับออกมาจากคาราเมลตรงนี้ครับแล้วเซเวียสปอร์ตก็จบที่ 3ครับ one on one แล้วครับทีมนี้
แล้วเซเวียจบครับผมนะเซเวียเหลือคนเดียวลากมาติดที่ 3 ได้ครับแล้วกำลังจะชิงกันระหว่าง JL กับ KOG ผมเชียร์ JL ได้ไหม
ไปแล้วครับทั้ง 2ทีมครับ JL มี 10 kill เช่นกันครับแล้วตีน็อกดาวน์จากโอซ่า77 ครับแล้วโมชิกอครับไปน็อกดาวน์พันแปดมาได้
ผมขออนุญาต เชียร์ JL ได้ไหมฮะ KOG คะแนนเยอะเกินไปแล้วครับผมแล้วยังไง 1-1 จังหวะนี้ฮังกรีโอ้ยเป็น 2-1 ขออภัยครับโอ้ไม่น่าไหวครับโดนรับจากในวงอย่างนี้ครับแล้วแชมป์ครับ
พยายามจะเล่นเด็กกันอยู่ตรงนี้ครับแล้วฮักกี้มาพยายามจะยิงอยู่แล้วคนสุดท้ายของ JL จะกู้หน้ากู้ตาได้หรือเปล่ามาตรงนี้โดนวงน่าจะตายวงไหมจังหวะนี้โอ้และยิงกดโดย JLX ครับผมและปิดไปเป็นบูย่าในเกมที่ 3 ครับ
King of Gamer Club ครับผม โอ้โหคะแนนแกจะนำเยอะนะเนี่ย
KOG ครับ
ทำมาเล่นไปฮะ
มาแล้วครับผม
แชมป์อีกแล้วครับ King of Gamer Club
ที่ ตามหาอยู่ตั้งนานครับผม
สุดยอดฮะสุดยอดฮะ
แล้วเกมนี้ครับเด่นจริง
จะบอกว่าตายวงไม่ได้ตายวงแน่นอนเพราะอยู่ในวงครับจะบอกว่าโดน red zone red zone มันต้องขึ้นสีแดงใช่ไหมฮะ มันต้องแบบปึ้งแล้วมันจะมีตัวหนังสือสีแดงใช่ไหมฮะอันนี้ขึ้น eliminate นะครับผมนะคือตายไปเลยอะแบบไม่ได้น็อกอะคือตายไปเลยครับตายแบบไม่ได้น็อกอะ เพราะฉะนั้นมี choice เดียวใช่ไหมฮะก็คือโดน airdrop ทับ ใช่ไหมฮะ <laughs> ใช่ไหม ส่วนจะเป็น airdrop จากเครื่องบินหรือว่า airdrop เรียกอันนี้พี่ซันไม่รู้นะฮะ แต่ที่แน่ๆ ผมว่า airdrop 100% แล้วไปโดนที่ท่าไหนนี่ไม่รู้ อาจจะอยู่ในเนินแล้วมันกลิ้งลงมาทับหรือเปล่า